ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ ตอนเวลา1ทุ่มที่ Bangkok Tower ผมจะกลับมาเนี่ยนะครับ พร้อมกับบทบาทของการเป็นนักพูดอีกครั้ง ในงานทอล์กโชว์ที่มีชื่อว่า Will Power พลังนักสู้นั่นเองครับทอล์กโชว์ครั้งนี้จะเป็นทอล์กโชว์ที่แน่นอนครับ ก็ต้องเน้นเรื่องราวสนุกเกี่ยวกับชีวิตผม จะต้องมีมุกตลกกันบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะมีเรื่องราวของข้อคิดและเรื่องราวที่เกี่ยวกับชีวิตของผมที่ผมมั่นใจมากว่าทุกๆท่านจะต้องได้ความรู้และข้อคิดแรงบันดาลใจดีๆแน่นอนครับ วันนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับกับคำแรกเลยก็คือคำว่ากลัวนั่นเองครับ
Okay.
ทุกวันนี้หลายคนเนี่ยนะครับก็มักจะบอกผมว่ากลัวพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็กลัวอีกหลายอย่างในชีวิต เพราะจิตใต้สำนึกของเรามันอาจจะเต็มไปด้วยความกลัวที่อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็ได้ครับ วันนี้เนี่ยนะครับอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าคำว่ากลัวก็คือ fear F E A R fear แปลว่าความกลัว แต่ทราบไหมครับว่าคำว่า fear นั้นที่จริงแล้วเป็นตัวย่อได้เหมือนกันนะครับ ของคำว่า false evidence appearing real หลักฐานปลอมแต่ปรากฏเหมือนจริงในชีวิตนั่นเองครับ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษาอังกฤษทำงานทำธุรกิจเนี่ยนะครับ หรือการใช้ชีวิตในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะครับ บางครั้งเราก็จะเกิดความกลัวที่ไม่จำเป็น หรือบางครั้งเราจะเรียกว่าความกลัวที่ไม่จริงนั่นเองครับ ความกลัวจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือ true fear กับ false fear True fear คือความกลัวที่แท้จริง เช่น มันอาจจะเป็นความกลัวที่ทำให้เราถึงตาย บาดเจ็บสาหัส หรือป่วยหนักติดคุกผิดกฎหมายทำให้ใครเดือดร้อน หรือทำให้ตัวเรานั้นอาจจะเดือดร้อนไปด้วย แต่หลาย ๆ อย่างที่เรากลัวที่จริงแล้วเป็น false fear เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เราตายบาดเจ็บป่วยหนัก หรือติดคุกผิดกฎหมายทำให้ใครเดือดร้อน อย่างเช่นการพูดภาษาอังกฤษการทำงานทำธุรกิจ หรือการจะตัดสินใจจีบผู้หญิง หรือทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราที่มันกำลังดึงเราหรือยับยั้งเราไม่ให้ไปเจอความสุขและความสำเร็จที่แท้จริงนั่นเองครับ ดังนั้น fear false evidence appearing real หลักฐานปลอมแต่ปรากฏเหมือนจริงอยู่ในจิตของเรา วิธีเดียวที่เราจะจัดการกับมันได้ เราจะต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าคำว่ากลัวนั้นจะมี 2 ประเภทครับ นั่นก็คือ negative fear กับ positive fear นั่นเองครับ negative fear จะมีอยู่ 4 F นะครับที่คุณจะต้องระวังเลยทีเดียวนะครับ F ที่ 1 ก็คือเวลาเรากลัวบางครั้งเป็นแค่ false fear อาการกลัวที่จอมปลอมไม่ได้เป็นอาการกลัวที่แท้จริงนะครับ อย่างเช่นการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรา freak out freak out คือกลัวแบบตกใจจนออกอาการเลยทีเดียวครับ ผมเห็นนะฮะ ชาวไทยเจอฝรั่งจะพูดภาษาอังกฤษ freak out ออกอาการเนี่ยนะครับแบบหน้าซีดแล้วก็คือแบบนะครับออกอาการจนจะไม่ไหวแล้วนั่นเองครับ แล้วพอเรา freak out มันก็จะเกิด F ที่ 2 บางครั้งก็คือ freeze up เราก็จะตัวเราจะนิ่ง จิตเราจะไม่ขยับ จิตเราจะอยู่นิ่งๆเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะไม่ขยับตัวสมองก็ไม่ทำงาน เคยเป็นไหมล่ะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ เราถึงขนาดกับว่าจะ fly away fly away ก็คืออะไร เราจะบินหนีเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเราทำ3อย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเกิด F ที่ 4 ก็คือ fail fail ก็จะแปลว่าล้มเหลว หรือว่าพลาดนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าแพ้นั่นเองครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องย้าย negative fear ไปเป็น positive fear positive fear ก็เป็นอีก 4F ที่อยากจะฝากไว้นั่นเองครับ F ที่1เนี่ยนะครับก็คืออะไรครับ เราจะต้อง face your fear เมื่อไหร่ที่เรากลัวเนี่ยนะครับอะไรบางอย่าง ถ้าเราตระหนักรู้แล้วครับว่าไม่ตายไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ผิดกฎหมายไม่ติดคุก ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ชีวิตของเรานั้น ชิบหายวายป่วนนั่นนะครับ เราจะต้องไปสู้กับมันไปเผชิญหน้ากับมันนั่นเองครับ อันดับที่ 1 ก็คือ face your fear 2เนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนนั้น
Okay.
focus นั่นเองนะครับ ให้เราเน้นนะฮะจิตของเราให้โฟกัสไปนะครับกับความกลัวที่เรากำลังเผชิญหน้ากับมันนั่นนะครับ พอเราโฟกัสเราตั้งสติมีสติแล้วก็มีสมาธิเนี่ยนะครับ แล้วก็จ้องมันเผชิญหน้ากับมันเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มรู้สึกตัวนะครับว่าที่จริงแล้วมันก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดก็ได้ และถ้าเราทำอันดับที่ 3 ครับ คือพอเรา face your fear focus on your fear ไปแล้วเนี่ยนะครับ เราต้อง fight your fear ครับ สู้กับมันโดยอยู่กับมันให้ได้ เข้มแข็ง be brave เนี่ยนะครับ จงกล้าหาญชาญชัยและสู้กับมันให้ได้ จนคุณสามารถอยู่ตรงนั้นอยู่กับมัน แล้วกลายเป็นอันดับที่ 4 คือ friend your fear หรือจะใช้ familiarize yourself with your fear ก็คือทำตัวให้เป็นเพื่อนหรือทำตัวให้คุ้นเคยกับความกลัวของเรา และสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะเริ่มตระหนักรู้เริ่มคิดออกนะครับว่า เอ้ย สิ่งที่เรากลัวมาตลอด มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนี่หว่า ถ้าเราแค่ทำสี่อย่างเมื่อกี้นั่นเองครับและในงาน
Okay.
Chris Talks Willpower พลังนักสู้ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีตัวอย่างสนุกๆของชีวิตผม กับการที่ผมทำ 4F แบบที่2เนี่ยนะครับ ก็คือ face your fear focus on your fear fight your fear แล้วก็แน่นอนครับ friend your fear จนผมก็สามารถที่จะรอดผ่านความกลัวหลาย ๆ อย่างมาได้ ดังนั้นถ้าใครอยากจะดูนะครับว่าผมทำอย่างไร แล้วผมนั้นผ่านชีวิตอะไรมาอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่แค่เรื่องของความกลัวเท่านั้น ก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 17 มิถุนายนนี้เข้ามาจับจองตั๋วก็ได้แล้วเนี่ยนะครับจากทีมงานของเรานี่คือวิธีการซื้อเนี่ยนะครับ ไปที่ Facebook หรือไปที่ Line แอดนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ก็เข้าไปเลือกที่นั่ง แล้วก็สำรองที่นั่ง จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ จะได้ตั๋วดิจิทัล แล้วก็มาติดตามผมมาเจอผมแบบตัวเป็นๆที่งานในวันที่ 17 มิถุนายนตอน 1 ทุ่มที่ Bangkok Tower ถนนเพชรบุรีนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับ
Okay.
อยากจะมีความสุข อยากจะมีความสำเร็จ อยากจะมีความสงบในชีวิต เราจะต้องเอาชนะความกลัวของเราหลาย ๆ อย่างให้จงได้ครับ และถ้าคุณทำได้ คุณก็จะมีความสุขอย่างแน่นอน และถ้าคุณทำได้เนี่ยนะครับ รับรองเลยครับว่าคุณก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มี willpower พลังนักสู้ครับ